Apple เผชิญกับปัญหาที่น่าหงุดหงิด หากข้อความ iMessage ของคุณไม่ส่งได้และแสดงคำเตือน Not Delivered หรือเปลี่ยนเป็นฟองสีเขียวแบบ SMS Assist แทน หรือแม้กระทั่งส่งออกจากอีเมลแทนหมายเลขโทรศัพท์คุณคงรู้สึกหงุดหงิดไม่น้อยเลยใช่ไหม แต่ไม่ต้องห่วง Apple ได้ออกเอกสารสนับสนุน https://support.apple.com/en-r/119859 ฉบับใหม่มาแล้วเพื่ออธิบายสาเหตุและขั้นตอนแก้ไขอย่างละเอียด เพื่อให้ผู้ใช้ iPhone สามารถกลับมาสื่อสารผ่าน iMessage ได้อย่างราบรื่นอีกครั้ง และนี่คือจุดที่น่าสนใจ จากข้อมูลที่มาจาก MacRumors https://www.macrumors.com/2025/10/15/apple-iMessage-activation-iOS-26/ ปัญหานี้มักเกิดขึ้นกับผู้ที่เพิ่งตั้งค่า iPhone เครื่องใหม่ บนระบบปฏิบัติการ iOS 26 และเลือกตัวเลือก ตั้งค่า iMessage ภายหลัง ในเมนูการตั้งค่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ เพราะการตั้งค่า iMessage ถือเป็นส่วนสำคัญในการเปิดใช้งาน iMessage โดยอัตโนมัติ หากข้ามไปขั้นตอนนี้มันอาจทำให้ iMessage ไม่ทำงานได้อย่างเต็มที่ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายสำหรับผู้ใช้ที่อยากใช้ฟีเจอร์นี้เพื่อส่งข้อความฟรีระหว่างอุปกรณ์ Apple ตอนนี้มาดูวิธีแก้ปัญหา Not Delivered ใน iMessage กันเถอะ ขั้นตอนนี้เรียบง่ายมากเหมาะสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่คุ้นเคยกับการตั้งค่า iPhone มาลองทำตามนี้ดู เปิดแอป Settings หรือเรียกอีกอย่างว่าการตั้งค่าในภาษาไทย ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางสำหรับปรับแต่งอุปกรณ์ของคุณ เลือกเมนู Apps จากนั้นเลือก Messages เพื่อเข้าสู่การตั้งค่าข้อความ ปิดสวิตช์ iMessage ชั่วคราวแล้วเปิดใหม่อีกครั้ง เหมือนกับการรีสตาร์ทฟีเจอร์นี้เพื่อให้มันทำงานได้อย่างถูกต้อง Apple บอกว่าวิธีนี้เหมาะสมมากสำหรับผู้ใช้ที่อาจข้ามขั้นตอนการตั้งค่า eSIM ไปตอนตั้งค่าเครื่องครั้งแรก หรือแม้แต่คนที่เพิ่งเปลี่ยนเครือข่ายและเพิ่ม eSIM ใหม่ในภายหลังเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นลองนึกภาพดูว่าการตั้งค่า eSIM เหมือนกับการเสียบสายอินเทอร์เน็ตเข้าสู่ระบบของคุณ ถ้าขาดมันไป iMessage ก็จะไม่สามารถเชื่อมต่อได้เต็มรูปแบบ นี่ถือเป็นบั๊กของ iMessage ครั้งที่ 2 ที่ถูกเปิดเผยหลังการอัปเดต iOS 26 แต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่อาจไม่รู้เรื่องนี้เลยก่อนหน้านี้ Apple เพิ่งออกคำแนะนำสำหรับผู้ใช้ที่ไม่สามารถเปิดใช้งาน iMessage ด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการอัปเดตครั้งนี้ยังมีจุดบกพร่องบางอย่างที่ต้องแก้ไข แต่ที่นี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้าม บางคนอาจคิดว่าปัญหานี้เป็นข้อผิดพลาดของผู้ใช้เองที่ไม่ได้ตั้งค่าอย่างถูกต้อง แต่ก็มีเสียงวิจารณ์ว่าทำไม Apple ถึงไม่ทำให้กระบวนการตั้งค่าเครื่องใหม่เป็นไปอย่างอัตโนมัติมาก วันนี้เพื่อป้องกันปัญหาเหล่านี้ตั้งแต่แรก และนี่คือจุดที่อาจสร้างความขัดแย้งคุณคิดว่าการบังคับให้ตั้งค่า eSIM ระหว่างการตั้งค่าเครื่องใหม่เป็นสิ่งที่ดี หรือทำให้กระบวนการซับซ้อนขึ้น หรือบางทีมันเป็นวิธีของ Apple ในการผลักดันให้ผู้ใช้ใช้ eSIM มากขึ้น ซึ่งอาจมีประโยชน์ในยุคที่โลกกำลังเปลี่ยนไปสู่การใช้งานดิจิทัลมากขึ้น ถ้าคุณเพิ่งอัปเดต iOS 26 หรือเปลี่ยนมาใช้ iPhone เครื่องใหม่แล้วเจอปัญหา Not Delivered อย่าลืมลองทำตามขั้นตอนข้างต้นดูสิมันอาจช่วยให้ iMessage ของคุณกลับมาทำงานได้ปกติอีกครั้ง และสำหรับผู้ใช้มือใหม่ลองเพิ่มเติมด้วยยก หารัฐตรวจสอบว่าหมายเลขโทรศัพท์ของคุณถูกตั้งค่าใน iMessage หรือไม่เพื่อป้องกันปัญหาในอนาคต สุดท้ายนี้เราอยากฟังความเห็นจากคุณ คุณเคยเจอปัญหา iMessage แบบนี้ไหม คุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการตั้งค่า eSIM ที่ซับซ้อนแบบนี้ หรือมีวิธีแก้ไขอื่นที่คุณอยากแบ่งปันกัน แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย เพื่อช่วยเหลือผู้ใช้คนอื่น ๆ ที่อาจกำลังเผชิญปัญหาเดียวกัน